เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ Minecraft นี่มัน Roblox เกิดอะไรขึ้นกับเสียงอุ๊บนายเนี่ย
No! I mean,
เกม Roblox ตู้ fuck you Sonic ผมหมายถึง Roblox แม่กาเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ Minecraft นี่มัน Roblox เกิดอะไรขึ้นกับเสียงอุ๊บนายเนี่ย
我属于你的路，เป็นแล้วเป้าความเป็นใครในซาเป็นดีเยอะเพลกันนิดเป็น
เกม Roblox ตู้ fuck you Sonic ผมหมายถึง Roblox แม่กาเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ Minecraft นี่มัน Roblox เกิดอะไรขึ้นกับเสียงอุ๊บนายเนี่ย
ตีปีนเดาละคือว่าแค่ว่าปากมันคุยกูเป็นนี่ของใช้กองมาคุย
เกม Roblox ตู้ fuck you Sonic ผมหมายถึง Roblox แม่กาเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ Minecraft นี่มัน Roblox เกิดอะไรขึ้นกับเสียงอุ๊บนายเนี่ย
ที่ดึงทลาแล้วแต่การละครกูพีเป็นเดือนวันดูและใครมีไปแทนนิเตลให้กว่ากับปันคนหา
เกม Roblox ตู้ fuck you Sonic ผมหมายถึง Roblox แม่กา